วันนี้ก็ตามธีม
อ่าตาม <laughs> มา defensive
Yield Play
อืม
คือถามว่ามูดตลาดมันกลัวขนาดนั้นไหม ยังไม่ได้กลัวมากนะ แต่ว่าก็ต้องมอนิเตอร์อะ
อ่าวันนี้เริ่มอืม
เรื่องของประเด็นเอ่อ Regional Bank ยู เอส เนี่ยเปิดมาก็จะเห็นว่า
ก็ แดงส่วนส่วนใหญ่
อาเซียนที่ตอนแรกเหมือนบวกๆได้นิดหน่อยเริ่มกลับมาแดงๆนะทุกคน เพราะฉะนั้นก็วันนี้เราก็เลยเลือก GPSC มาย้ำอีกทีนึงนะครับ
อืม สำหรับ GPSC นะครับผมคิดว่า ไฟฟ้าเนี่ยก็ก็ต้องยอมรับนะว่ายิ่งดอกเบี้ยลงยิวลงเนี่ยมันมัน support ในแง่ของ
ครับ
ภาระดอกเบี้ยจ่ายของกลุ่ม โรงไฟฟ้าอยู่แล้วเพราะว่าพวกนี้หนี้เยอะนะเพราะฉะนั้นจ่ายดอกเบี้ยลดลงก็ถือว่าเป็น
ครับ
upside แน่นอนนะครับ GPSC มีตัวหนึ่งที่อาจจะดอนลุ้นก็คือเขาน่าจะลุ้นได้โรงไฟฟ้าใหม่ไม่ใช่โรงไฟฟ้าใหม่หรอกโรงไฟฟ้ากำลังผลิตใหม่ที่มาจาก ไอ อาร์ พี ซี ที่อาจจะขายมาให้กับทาง GPSC นะอันนี้ก็มาสามร้อยห้าสิบเมกะวัตต์ซึ่งก็ถือถือว่าเป็นพอชั่นที่ค่อนข้างเยอะพอสมควรที่จะเข้ามาเพิ่มกำลังการผลิต ให้กับ GPSC ในในน่าจะประมาณก่อนสิ้นปีนี้น่าจะเห็นดีลนี้นะซึ่งถ้าดีลนี้เกิดขึ้นเนี่ยก็น่าจะเป็น factor บวกเข้ามาในระยะ สั้นระยะกลางนี้ได้นะครับส่วนระยะ คิว สาม นะครับ Preview คิว สาม เนี่ยผมว่า คิว สาม ถ้าเป็นถ้าเป็นสุทธิเลยเนี่ยอาจจะอาจจะสู้ คิว สอง ไม่ได้เพราะ คิว สอง มันมี เอฟ เอ็กซ์ gain ค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่า คิว สาม เนี่ย เอฟ เอ็กซ์ gain มันแทบจะไม่มีเลยนะครับหรืออาจจะเป็นแบบทรงๆก็คือไม่มีเพราะว่าถ้าดูจากค่าเงินบาท คิว สอง คิว สาม เนี่ย แทบจะไม่ค่อยได้เปลี่ยนแปลงเลยนะครับ แต่ว่า คิว สาม เนี่ย GPSC จะมีกำไรจากการรายการพิเศษก็คือเป็นกำไรจากการขายอวาด้าบางส่วนออกมานะครับประมาณสักแปดร้อยกว่าล้านนะครับซึ่งก็ก็น่าจะพอจะชดเชยกับตัว ตัวกำไรจาก เอฟ เอ็กซ์ gain ใน คิว สอง ที่หายไปได้บ้างนะครับแต่ก็ก็ยังถือว่ายังอาจจะไม่ได้หมดนะครับแต่ตัว core ตัว core profit จริงๆจากการดำเนินงานของธุรกิจไฟฟ้าเนี่ยก็ถือว่าดีขึ้นนะครับ คิว ออน คิว นะครับพอทั้งในแง่ของไซยบุรีนะครับที่ GPSC เป็นผู้ถือหุ้นใหญ่เหมือนกันนะครับก็จะมีรายได้ที่เพิ่มขึ้นตาม ตาม ปริมาณน้ำการผลิตไฟของไซยบุรีที่เพิ่มขึ้นนะครับรวมไปถึงโรงไฟฟ้าอื่นๆก็ดูจะค่อนข้างที่จะดีขึ้นบ้างนะครับก็ทั้ง คิว สอง ที่ คิว สาม ที่คาดว่ายังคอยังดีอยู่นะครับแล้วก็อาจจะมีการกำลังผลิตใหม่ที่เพิ่มเข้ามาจาก ไอ อาร์ พี ซี ที่จะอาจจะมีการขายเข้ามาในภายในกลุ่มของปตท.นะครับแล้วก็วันนี้ถ้าดูจาก earning เนี่ยถ้าเรามองว่าปีนี้อ่ะปีนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นปีที่กำไรเติบโตได้ค่อนข้างดีมากๆนะครับ
ครับ
ปีหน้าก็ยังโตรักษาการเติบโตไว้ได้นะครับประมาณสัก หกเปอร์เซ็นต์ นะครับก็มองว่า GPSC ใน long term ก็ยังคง perform ได้ค่อนข้างดีอยู่นะครับแล้วก็รอไปลุ้นว่าจะมีกำลังผลิตใหม่เพิ่มเติมมามากกว่านี้หรือเปล่าโดยเฉพาะในต่างประเทศนะครับเพราะว่า
ครับ
GPSC อาจจะเป็น flagship ของตัวปตท.จริงนะแต่ว่าโอเคก็ได้ได้จากภายในแล้วเนี่ยภายนอกก็จะได้ด้วยนะครับอย่างอวาด้าในอินเดียเป็นต้นนะครับ ก็ แนะนำซื้อนะครับตัวนี้ราคาเป้าหมาย สี่สิบห้า บาท
ครับผม หุ้นเด่นเป็น GPSC นะครับ